ครับวันนี้มาพูดถึง การกระจายนะครับ โดยทองทัศน์ทองนำสี หกสี่หนึ่งศูนย์ สองศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ด ครับ นะครับ อย่างที่เรารู้นะครับในสุญญากาศเนี่ยแสงทุกความถี่จะเคลื่อนที่อัตราเร็ว c เท่ากันหมดหรือประมาณสามคูณสิบยกกำลังแปดเมตรต่อวินาทีนะครับ แต่ในตัวกลางที่ไม่ใช่สุญญากาศเนี่ยแสงแต่ละความถี่มีอัตราเร็วต่างกันนะครับ เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการกระจายนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับในแอนิเมชันก็คือแสงสีขาวนะครับเคลื่อนที่ผ่าน วัตถุหนึ่งนะครับ เราจะลองส่องนะครับ ครั้งแรกเราจะเห็นว่าถ้าเราให้ดัชนีหักเหเป็นอากาศนะครับ แสงก็จะไม่เกิดการหักเห แสงจะเคลื่อน ตรงไปนะครับ เราลองเพิ่มดัชนีหักเหขึ้นมานะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ แสงก็หักเหมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถึงตอน water นะครับ water จะเห็นว่ามีการ หักเหแล้วก็เกิดการแบ่งแยกเฉดสีขึ้นมานะครับ เราเรียกว่าการกระจายนะครับ พอเราเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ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 จนมาถึงแก้วนะครับ เห็นเห็นได้ว่า ยังมีการหักเหมากขึ้น พอหักเหมากขึ้นก็มีการแยกเฉดสีที่กว้างขึ้นนะครับ เห็นเป็นสีสีชัดเจนนะครับ การกระจายก็จะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ มากขึ้นเรื่อยๆ จนดัชนีหักเหที่มากที่สุดก็จะเห็น การกระจายที่มากที่สุดนะครับ ครับก็มาดูสมการกันนะครับ เนื่องจากอัตราเร็วของแสงนี้ก็คือ c นะครับ มีความสัมพันธ์กับดัชนีหักเหนะครับ ตามสมการนี้เลย นะครับ แล้วก็การ การที่ดัชนีหักเหเป็นค่าคงที่เนี่ยเราก็เขียนได้เป็น ครับค่าคงที่ แสงที่เดินทางจากตัวกลางหนึ่งไปยังอีกตัวกลางหนึ่งนะครับ เราพบว่าความถี่เนี่ยมีค่าคงเดิม แต่ว่าถ้าในตัวกลางที่ไม่ใช่สุญญากาศนะครับ แสงแต่ละความถี่ก็มีอัตราเร็วต่างกัน นะครับ เราก็เขียนสมการเพิ่มมานะครับ เราจะเห็นได้ว่าดัชนีหักเหเนี่ย n นี้นะครับ เป็นปริมาณที่จำเพาะกับความถี่ของแสงนะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับ เราจะบอกได้ว่า n เท่ากับ c ส่วน v หรือว่าเท่ากับ c ส่วน v ในเทอมของฟังก์ชัน f นะครับ เป็นอัตราเร็วซึ่งเป็นฟังก์ชันของความถี่ f นะครับ หรือความยาวของแสงในสุญญากาศก็ได้นะครับ ฟังก์ชันนี้ก็มีได้หลากหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับชนิดตัวกลางนะครับ นี่เป็นกราฟ ตัวอย่างหนึ่งของสมการ n เท่ากับ c ส่วน v นะครับ ในในเทอมของ v ที่เป็นอัตราเร็วฟังก์ชัน ซึ่งเป็นฟังก์ชันของ ความยาวคลื่นในสุญญากาศนะครับ ก็คือ แลมดาศูนย์ตรงนี้ เราก็เขียนได้เป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ตอนแรกเรามา ดูกันว่าแสง แสงตอนแรกแสงสีม่วงนะครับ เราเริ่มที่แสงสีม่วงก่อนนะครับ จาก อากาศไปสู่ไปสู่น้ำดีกว่านะครับ นะครับ ลองฉายแสงลงไปนะ ครับ เราก็มาลองวัดอัตราเร็วของแสงนะครับ แสงตกกระทบก็เป็นอัตราเร็วของแสงปกติ แสงสะท้อนก็อัตราเร็วแสงปกตินะครับ แต่ว่าแสงหักเหเนี่ยจะมีความเร็ว ที่น้อยลงนะครับ อย่างเช่นแสงสีม่วงที่หักเหเนี่ย มีความเร็ว ศูนย์จุดเจ็ด สี่ เท่าของแสงนะครับ ถ้าเราลอง ปรับความยาวคลื่นหรือว่าปรับความถี่ของแสงเนี่ยโดย โดยเพิ่มความยาวคลื่นของแสงนะครับ หรือว่าลดความถี่ของแสงลง ลอง ปรับดู เห็นได้ชัดว่าแสงสีน้ำเงินจะ จากแสงสีม่วงเนี่ย ศูนย์จุดเจ็ดสี่ สี่ นะครับ พอมาเป็นแสงสีน้ำเงินก็เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า สี่ นะครับ เห็นว่าอัตราเร็วของแสงเพิ่มขึ้น เราก็ลองเพิ่มดูนะครับ นะครับ ก็เห็นได้ชัดว่า เมื่อเรา ลดความถี่ของแสงเนี่ย อัตราเร็วของแสงก็แสงเงาหักเหก็เพิ่มขึ้นนะครับ เรามาดูข้อสังเกตอีกอย่างนะครับ ถ้าเราลองเพิ่ม ความยาวคลื่นนะครับ ของแสง แต่แต่ถ้าลดความถี่ เราลองมาดูที่ แถบของดัชนีหักเหของตัวกลางที่สองนะครับ เราลองเพิ่มความยาวคลื่นดูนะครับ จะเห็นว่าดัชนีหักเห ก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ลดลงลดลง เมื่อเราเพิ่มความยาวคลื่นนะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นว่าตอนแรกสีม่วงเนี่ยเป็น หนึ่งจุดสามสี่ห้า ของ water เนี่ย ถ้าเราเพิ่มความยาวคลื่นนะครับ มาเรื่อยๆก็เป็น หนึ่งจุดสามสี่ ลดลงมาเรื่อยๆ หนึ่งจุดสามสาม นะครับ จนมันถึง หนึ่งจุดสามสามสอง นะครับ เห็นได้ว่าดัชนีหักเหก็ลดลงเมื่อเรา เพิ่มความยาวคลื่น แล้วก็ความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ นะครับ จากการที่เราเพิ่มอัตราเร็วของแสง ดัชนีหักเหก็จะลดลงตามสมการนี้เลยนะครับ ถ้าเราเพิ่มอัตราเร็วแสงเร็วเพิ่มความยาวขึ้นที่เราดูแอนิเมชันไปเมื่อกี้นะครับ แล้วดัชนีจะหักเหจะลดลงนะครับ นะครับ นอกจากอัตราเร็ว ของแสงหักเหที่เปลี่ยนไปนะครับ เราก็มาดูว่า มุมหักเหเนี่ยจะเปลี่ยนไปอย่างไรเมื่อความถี่เปลี่ยนไปนะครับ เราลองมาลดความถี่นะครับ จากแสงสีม่วงไปแสงสีแดงนะครับ แสงสีม่วงจะเห็นได้ว่า มุมหักเหเนี่ยเป็น สี่สิบจุดหนึ่ง องศานะครับ ถ้าเราลองลดลดความถี่ดูนะครับ จะเห็นได้ว่ามุมหักเหเพิ่มขึ้นนะครับ จากแสงสีม่วง สี่สิบจุดหนึ่ง ไปเป็นแสงสีน้ำเงินนะครับ สี่สิบจุดสอง แล้วเพิ่มมา สี่สิบจุดสาม สีเขียวก็ สี่สิบจุดสี่ นะครับ สีเหลืองก็ สี่สิบจุดห้า นะครับ มุมหักเหเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สีสีแดงนะครับ สี่สิบจุดหก จะเห็นได้ว่าถ้าเราลองลดความถี่ ลงนะครับ มุมหักเหก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ นะครับ เรามาดูกราฟความสัมพันธ์ระหว่างค่าดัชนีหักเหกับความถี่นะครับ แต่ว่ากราฟนี้นำเสนอเป็น ค่าดัชนีหักเหกับความยาวคลื่นในสุญญากาศนะครับ เราก็รู้อยู่แล้วว่าความยาวคลื่นกับ ความถี่เนี่ยเป็นส่วนกลับกัน ตรงนี้ความยาวคลื่นมากๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นความยาวคลื่นน้อยๆ เราจะเขียนได้ว่าตรงนี้เป็นความถี่สูงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นความถี่น้อยๆนะครับ ครับก็ความสัมพันธ์ระหว่างค่าดัชนีหักเหกับความถี่เนี่ย เราจะบอกได้ว่าจะแตกต่างไปกันจะแตกต่างกันไปตามชนิดของตัวกลางนะครับ อันนี้ก็เป็น ความสัมพันธ์ ระหว่างดัชนีหักเหของแก้วฟินชนิดหนึ่งที่ใช้ทำเลนส์กับความยาวคลื่นของแสงในสุญญากาศนะครับ ค่า n ในกราฟเนี่ยจะครอบคลุมตั้งแต่รังสีอัลตราไวโอเลตไปจนถึงคลื่นไมโครเวฟนะครับ เราจะเห็นได้ว่ากราฟนี้ก็จะแสดงช่วงคลื่นแสงที่เรามองเห็นนะครับ เราจะ ช่วงแสงที่ขึ้นที่เรามองเห็นเนี่ยเราจะมีค่าดัชนีหักเหในช่วงนี้นะครับ ช่วงเราลองลากกราฟไปนะครับ แสงสีม่วง ลากขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ไปชนตรงนี้ครับ แล้วก็แสงสีแดง ก็ไปชนตรงนี้นะครับ ช่วงแสงสีแดงเนี่ยก็ n ก็ประมาณ หนึ่งจุดหกหนึ่ง นะครับ สีม่วงก็ประมาณเป็น หนึ่ง หนึ่งจุดหกห้า นะครับ เราจะเห็นได้ว่าช่วงคลื่นแสงที่เรามองเห็นเนี่ยจะเป็นค่าดัชนีหักเหในช่วง หนึ่งจุดหกหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดหกห้า นะครับ นะครับ จากกราฟความสัมพันธ์ระหว่างค่าดัชนีหักเหกับความยาวคลื่นในสุญญากาศนะครับ ของแก้วฟลินต์ที่เราแสดงไปเมื่อสักครู่นะครับ เราลองมาดูความสัมพันธ์ของตัวกลางตัวอื่นบ้างนะครับ ในเว็บของ refractive index dot info นะครับ เราก็เลือกได้นะครับว่าเป็นแก้วหรือว่าเป็นสารอนินทรีย์อื่นๆนะครับ เราเลือกแก้วตรงนี้ไปที่บุ๊กนะครับ <coughs> แก้วก็มีหลากหลายชนิดเหมือนกัน เราก็ลองเลือกที่ Optic Glass นะครับ Scott K. Cloud นะครับ เราก็เห็นความสัมพันธ์ระหว่างค่าดัชนีหักเหกับความยาวคลื่นในสุญญากาศนะครับ เห็นว่าจะแตกต่างจากตัวกลางของแก้วฟลินต์นะครับ เรามาหาช่วงของแสงที่เรามองเห็นกันนะครับ เพื่อที่จะหาค่าดัชนีหักเหของแก้วในช่วงแสงที่เรามองเห็นนะครับ จากที่เรารู้มานะครับว่าแสงช่วงที่ขึ้น ช่วงแสงคลื่นที่เรามองเห็นเนี่ยมีความยาวคลื่นประมาณ ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดเจ็ด ไมโครเมตรนะครับ เราก็จิ้มลงที่กราฟนะครับ มันจะแสดงค่าให้ดู ถ้าอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ ความยาวคลื่นน้อยๆนี่ก็คือประมาณแสงสีม่วงนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสอง กว่าๆนะครับ ค่าดัชนีหักเหของแสงสีม่วงนะครับ ถ้าเรามาดูที่แสงสีแดงก็คือความยาวคลื่นสูงสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ไมโครเมตรนะครับ นะครับ ก็มีค่า n อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับ กว่าๆ เห็นได้ว่า Optic Optic Glass นะครับของ Scott K. Cloud นะครับ จะมีค่าดัชนีหักเหในช่วงคลื่นที่เรามองเห็นอยู่ที่ n เท่ากับ หนึ่งจุดห้าสอง กว่าๆจนถึง จนถึง หนึ่งจุดห้า กว่าๆนะครับ นะครับ จากความต่างในช่วงคลื่นแสงที่เรามองเห็นเนี่ย ความต่างของค่าดัชนีหักเห ถ้าค่าดัชนีหักเหต่างกันมากๆ หรือว่าจะบอกว่า หรือจะบอกได้ว่าค่า n ของสีม่วงกับสีแดงเนี่ยต่างกันมากเนี่ย การแยกของสีต่างๆเนี่ยจะมากตามไปด้วยนะครับ ตาม ตามในแอนิเมชันที่ตอนต้น ตอนต้นคลิปนะครับ จากการดูกราฟทั้งสองชนิดนะครับ เราจะได้ข้อสรุปนะครับทีนี้เราก็กลับมากราฟ แก้วฟลินต์เหมือนเดิมนะครับกับ อันที่หนึ่งนะครับ เราจะสรุปได้ว่าเนี่ย การที่ค่าดัชนีหักเหของแสงแต่ละความถี่มีค่าต่างกันเนี่ยทำให้แสง ที่มีความถี่ต่างกันเนี่ยหักเหผ่านรอยต่อ ระหว่างตัวกลางเป็นมุมไม่เท่ากันนะครับ จะเห็นได้ว่าแสง สีม่วงนะครับที่มีความถี่สูง ม่วงที่มีความถี่สูงนะครับ จะมี ดัชนีหักเหมากกว่าแสง ที่มีความถี่ต่ำนะครับ คือแสงสีแดง นะครับ จากกฎของสเนลเราจะสรุปค่าไซน์ของมุมหักเห แปรผกผันกับค่าดัชนีหักเหในตัวกลางที่สอง นะครับ เราจะเขียนได้แบบนี้ นะครับ เราจะเห็นว่าค่าไซน์ของมุมหักเหจะแปรผกผันกับดัชนี หักเหของตัวกลางที่สองนะครับ นะครับ เราก็บอกว่าดัชนีหักเหเนี่ยก็เป็นตัวบ่งบอกว่ามุมหักเหจะมากหรือน้อยนะครับ อย่างเช่น ด้านดัชนี หักเหเพิ่มนะครับ ตรงนี้ มุมหักเหซีต้าสองก็จะลดลงนะครับ ลดลงของมุมหักเหหมายถึงการเบี่ยงเบนออกจากแนวเดิมของแสงที่มากขึ้นนะครับ เราลองมาดูโปรแกรมกันนะครับ นะครับ ถ้าเรา มี n เท่ากันนะครับ n ดัชนีหักเหตัวกลางที่สองเป็นหนึ่งก็จะไม่มีการหักเหนะครับ แสงจะตรงไป แต่ถ้าเราลองเพิ่มนะครับ ลองเพิ่มจะเห็นว่ามุมมุมหักเหนี่จะน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วเราลองมาดูมุมเบี่ยงเบนนะครับ ตอนแรก ถ้าปกติแล้วมุมเบี่ยงเบนจะไม่มีนะครับ ถ้าดัชนีหักเหเท่ากัน แต่ถ้าเราลองเพิ่ม ดัชนีหักเหนะครับ มุมเบี่ยงเบนมุมเบี่ยงเบนก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่ามุมหักเหก็จะน้อยลง เรายังบอกได้อีกว่านะครับมุมตกกระทบค่าเดียวกันนะครับ แสงความถี่สูงจะหักเหในตัวกลางที่สองเป็นมุมน้อยกว่าแสงที่มีความถี่ต่ำนะครับ อย่างเช่นแสงสีน้ำเงินมีมุมหักเหน้อยกว่าสีแดงนะครับ แม้เราให้แสงทั้งสองตกกระทบ ผิวรอยต่อด้วยมุมตกกระทบเท่ากันก็ตามนะครับ เราก็ให้เกิดปรากฏการณ์สำคัญอย่างเช่นแสงขาวผ่านปริซึม แล้วก็ การเกิดรุ้งหลังฝนตกนะครับ เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการกระจายครับ